ผมให้เลย100 ล้านนะครับวิววันนี้สวยมากดูครับข้างหลังผมข้างหน้าสิโอ้โห สวยจริงๆเพื่อนๆตอนนี้อยู่ที่ แม่ฮ่องสอนนะครับ ปางมะผ้าครับ ปางมะผ้าแม่ฮ่องสอนนะ บ้านลุกข้าวหลามครับลุกข้าวหลามเป็นระหว่างทางครับที่เราจะขับรถจาก ปายเพื่อไปแม่ฮ่องสอนครับจะผ่านจุดนี้ซึ่งปกติมันก็จะเป็นวิวเขียวๆครับแต่วันนี้เพื่อนๆฝนแบบตกหนักมากนะครับดูครับหมอกสวยงาม โอ้ผมก็ไม่คิดว่ามันจะสวยขนาดนี้นะครับฝนตกเอาเรื่อง เอาเรื่องเอาการ โอ้อะไรเนี่ย ทางขึ้นเขา มีห้องน้ำครับจุดแวะที่นี่ ฝนตกนะครับเพื่อนๆดู อันนี้คือรถของ ชาวบ้าน สุดยอด มาแล้วครับ สวัสดีครับผมขอถามนิดนึงได้ไหม
ถามได้ค่ะ จุดชมวิวบ้านลุกข้าวหลามค่ะ
ทำไมถึงลุกข้าวหลาม
อ๋อ <laughs> เมื่อก่อนนี่แบบมีต้นไม้ข้าวหลามเยอะค่ะก็เลยเรียก
อ๋อแถวนี้เหรอครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
สมัยก่อนนะคะ
ก็ เลยชื่อนี้เลย
ใช่ค่ะ
แล้วตอนนี้เราอำเภอ
ปางมะผ้าค่ะอำเภอปางมะผ้าจังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะ
นี่ครับฝนตกมากี่วันแล้ว
ฝนตก <laughs> วันนี้วันแรกค่ะ
แล้วตกหนักด้วยนะ
ค่ะตกทั้งวันเลยค่ะ <laughs>
ทั้งวันทั้งคืน
ลูกค้าหายเลยค่ะ <laughs> อุ่นไอขาวคอฟฟี่ค่ะถ้าใครผ่านมาก็มาอุดหนุนร้านกาแฟของเราด้วยนะคะอุ่นไอขาวลุกข้าวหลามอุ่นไอขาวคอฟฟี่ค่ะ
อุ่นไอขาวคอฟฟี่
ตั้งอยู่ที่จุดชมวิวหมู่บ้านลุกข้าวหลามค่ะแวะมากินกาแฟได้ค่ะ
นะครับเฟรนลี่ ส่วนใหญ่เขาจะไปไหนกัน
ไปบ้านรักไทยค่ะ รักไทย
อ๋อ บ้านรักไทยเขาขับรถจากที่ไหนไป
ค่ะ ปะอำเภอปายค่ะ
อ๋อ
เขาขับมาจากอำเภอปายใช่ค่ะ
ไปบ้านรักไทยเลย บางคนก็เข้าแม่ฮ่องสอนเลย
ใช่ค่ะ
อ๋อเขาซ่อมถนนอยู่
ใช่ค่ะปกติเขาจะขายเสื้อผ้าแบบเต็มฝั่งนี้เลยค่ะ
อ๋อ
เหลือแค่
ปกติเขาจะมีขายเสื้อผ้าเต็มเลยอ๋อแต่ช่วงนี้ทำถนนครับ
ใช่
อ่ะโอเคครับเพื่อนๆอันนี้ขอตัดมา ขากลับตอนกลับเลยนะครับผมวันนี้ฝนไม่ตกครับ ให้เพื่อนๆลองเทียบดูครับว่าแบบไหนครับสวยกว่ากันนะครับอันนี้ก็จะเห็นแบบกว้างขวางกว่าเนาะ เมฆหมอกจะไม่ค่อยมีครับ วันที่ต้นคลิปครับที่เพื่อนๆดูเนาะเมฆหมอกเยอะมากนะครับอันนี้อีก feel หนึ่งเลยเนาะฝั่งขวาก็สวยครับเห็นไกลจนถึงโน่นเลยนะเพื่อนๆดู โอ้โห นะครับอันนี้ก็เป็นตอนกลับแล้วนะครับ ห่างจากต้นคลิปก็ประมาณ2วันครับ กับไหนๆก็ผ่านแล้วก็แวะมาถ่ายเพื่อนๆดูอีกครั้งหนึ่งเนาะเดี๋ยวไปดูข้างในตอนฝนไม่ตกกันอีกครั้งหนึ่งครับ เนี่ยครับร้านขายของครับวันนี้ก็เปิดนะครับ วันนั้นนี่ก็คือนอนอย่างเดียวเนาะนี่ครับมีแสงแดดด้วยวันนี้4 โมงเย็นนะครับเนี่ยครับถ้าเกิดว่ามาแวะก็จะ เดินเล่นกินกาแฟชิวๆวันนั้นนี่คือไม่ได้เลยนะเพื่อนๆฝนตกหนัก มีจุดบริการห้องน้ำครับ แต่ทางก็จะชันนิดนึง ต้องระวังหน่อยนะครับ โอเคครับเพื่อนๆก็ประมาณนี้นะครับผมก็พาทุกคนมา ดูจุด พักรถจุดจอดรถนะครับที่บ้านลุกข้าวหลามนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวตามกันดูใน EP หน้าครับว่า เราไปเที่ยวกันที่ไหนเนาะ EP นี้ก็ สั้นๆครับขอบคุณครับ